สวัสดีครับพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับวันนี้เราพาทุกคนมาดูวัว <laughs> ถ้าใครไม่เคยเห็นวัวก็ลองดูครับเนี่ย นี่มันเดินมาแล้วเนี่ยฮะ อันนี้วัวตัวเมียวัวตัวเมีย นะครับมันกำลังกินหญ้าอยู่ทุ่งนาครับมันก็มองเราครับตอนนี้ นะครับ body นี่สวยงามมากนะฮะ ไม่รู้มันท้องหรือเปล่านะมันอ้วนๆครับ นี่คือวัว สวยมาก วันนี้พาวัวออกกล้องเป็นดาราให้ สักคลิปนะฮะให้เป็นดาราให้สักคลิปหน่อยนะครับ
เฮ้ยตาแดง
เนี่ยมัน
มันมีลูกอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
มีลูกอยู่ข้างใน
ว่าแล้ว
ฮะ เนี่ยมันมีลูกอยู่นะเนี่ย ท้องมันใหญ่ๆนะครับ
ท้องมันแดงอ่ะ
ก็กินหญ้าในทุ่งนาแล้วก็ขี้ใส่ทุ่งนานี่แหละแล้วก็เป็นปุ๋ย แล้วก็จะเป็นปุ๋ยนะครับนี่มันเยี่ยวแล้วหน่อยเห็นไหม มันจะคลอดลูกป่ะน่ะ เฮ้ย มันจะคลอดลูกเปล่า เฮ้ย จะคลอดลูกเปล่าหรือมันจะขี้
พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า
คลอดลูกเปล่า
ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปไว้เลยนะตอนลูกมันมา
คลอดลูกเปล่า
พ่อลูก
ไม่ใช่มันจะขี้ อันน่ะ ปวดขี้แล้ว นี่วัว <laughs> มันไล่เราแล้ว วัวตัวนี้มันจะดุนิดหนึ่งเพราะว่า มันมีลูกอยู่
พระเจ้า
วัวแม่ลูกอ่อน
พระเจ้าแกบอกว่าตัวนี้มันดุ
จริงเหรอ
ตัวนี้มันดื้อ
มันมีลูกกันสิมันเลยดื้อเนี่ยเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ทุกคนดู
เฮ้ยนั่นไง พระเจ้าจ๋าพระเจ้าตรงหลังอ่ะมันดุกดิกเมื่อกี้เอ้ยนั่นเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายทุกคนดูฮะ นู่นตรงนู้นก็มีวัวเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูนู่นตรงนู้น นู่นตรงนี้ก็มี นู่นนะฮะนู่นนู่นนู่นตัวนู้น
พระเจ้าพระเจ้าจ๋าดูดีน่ะลูกมันกำลังเด้งอยู่เอ้ยเห็นไหม
นู่นดูเลยโอ้ยนู่นนะ
ตัวสีดำนั่นแหละ
ซูมออกไป
พระเจ้าจ๋าดูนะแล้วมันก็เนี่ย ลูกมันเด้งอ่ะ
นี่
น่ารัก
นี่ กินหญ้าอยู่เห็นไหม
ใช่ แล้วมันก็จะคลอดลูก
มันก็จะคลอดลูกแล้วมันกินหญ้าอยู่เห็นไหม วัวมันกินหญ้าอยู่
มันหิวไงมันหิวมันหิว
มันกินหญ้าเขียวๆที่มันเกิดตาม ทุ่งนา
เอาแล้วเอาแล้ว
มันกินหญ้าอยู่ บัว
อ้าวย่าก็ตายนะสิพ่อ
ไม่ตายกินหญ้าหญ้าที่เป็นวัชพืชดิ ไม่ใช่หญ้าปู
อ้าวย่าก็เป็นคนสิ
จะไปอุ้มมันนะ จะไปอุ้มมันนะลูกมันมาด ออกกล้องหน่อยวันนี้เป็นนางเอกให้หน่อยครับน้องวัว วันนี้เป็นนางเอกให้หน่อยให้มีคนติดตามเยอะๆนะฮะ เป็นสัตว์เลี้ยงคู่กับชาวนาครับวัวควาย อันนี้มันมีลูกอยู่นะครับที่ท้องมันเนี่ย ฮะมันอ้วนๆอยู่นะครับประมาณสักเดือนหน้าประมาณเดือนหน้าน่าจะคลอดนะฮะ นะครับเดือนหน้าน่าจะคลอด วัวตัวเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยราคาก็ประมาณเกือบ 30,000 กว่าบาทนะเนี่ยตัวเนี้ยฮะ 30,000 กว่าบาทแล้วก็ถ้าลูกออกมาปุ๊บเนี่ยราคาลูกก็หลักหมื่นเลยนะครับราคาลูกก็หลักหมื่นเลย นะครับปีหนึ่งมันก็จะคลอด1ครั้งวัวนะครับ ปีละครั้งปีละตัว นะครับก็เหมือนกับเอาเงินไปฝากธนาคารน่ะง่ายๆสำหรับชาวไร่ชาวนาก็ หารายได้เสริมด้วยการเลี้ยงวัวนะครับ เป็นวิถีชีวิตครับ มันยืนนิ่งเลย คลอดมาคือเป็นตังอะฮะ ราคาวัวมันแพงตอนนี้ถ้าเป็นเนื้อมันนะที่เขาขายก็บางที่ก็กิโลละ300บางที่ก็กิโลละ280แล้วแต่สัดส่วนนะฮะส่วนเนื้อของวัวเนี่ยแต่ละส่วนจะไม่เท่ากันราคาจะไม่เท่ากัน นะครับ เช่นส่วนของน่องลายส่วนของสันอย่างเนี้ยเขาก็จะขายราคาที่แตกต่างกัน นะครับน่าจะเป็นเพราะว่าส่วนไหนที่มันอร่อยนะฮะราคาก็จะแพง อันนี้คือวัวเลี้ยงนะครับวัวเลี้ยง ให้มันคลอดลูกนะครับเนี่ย เป็นวัว แม่มาร มีลูกอยู่นะครับ
มันเกลียดพ่อแล้วนะมันเกลียดพ่อแล้วนะ
ฮะ
เกลียดพ่อนะ
ไม่เกลียดหรอก
มันจะกัดพ่อตอนนี้แหละพ่อเป็นโรควัวนะ พระเจ้าหมาน่ารักมากเลยหมาเมื่อกี้น่ารักมาก
หมาที่ไหน
หมาที่มันเป็นตัวเล็กๆที่เป็นมาเชลอะ
จริงเหรอ นี่วัว
วัวน่ากลัว
ฮะ
วัวน่ากลัว
แล้วน้องทิวอยากเลี้ยงมันแม่
หนูจะดึงพอแค่ตัวเล็กโอ้ยน้องหมา
ฮะ
น้องหมาน่ารักอะตรงเนี้ยเนี่ยน้องหมา
เดี๋ยวมันก็กินหญ้าไป มันเดินมา ใกล้ๆเลย นี่ <laughs> เอายิ้มยิ้มหน่อยเอายิ้ม ถ้าวัวยิ้มสงสัยจะมีคนไลค์เยอะมากเลย เอายิ้ม ฝากบอกทุกคนหน่อย ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็วเอา1 2 3เร็วเอาบอกทุกคนหน่อยบอกทุกคนที่ชมคลิปนี้หน่อยบอกว่า ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องวัวด้วยนะคะ เอาเร็ว เอา1 2 3 เอา เมิน เมินเอาไหนลองบอกได้คิดอะไรอยู่ตอนนี้ บอกสิ เอาพูดมาเลย คิดอะไรอยู่เอาบอกมา อิ่มหรือหิว หิวน้ำเปล่า หิวน้ำหรือหิวหญ้า หรือง่วงนอน อ้าวไม่พูด ไปละ ไปละคุยกับวัวละ สรีระเขาสวยงามนะครับสมสัดส่วนมาก นะครับนี่ฮะ ดูดินี่ มา นะ นี่ เอาหญ้าให้มันกินอ้าวนี่นี่ กินไหมกินไหม กินไหมเนี่ย เอา กินไหมกินไหม กินไหม กินไหม กินไหมเนี่ย อย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้ออย่าดื้อ เขาเล็กๆเอง ดูหูเดี๋ยวใหญ่เสีย อย่าดื้อ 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 ใช่ไหม ว่าอย่าดื้อเดี๋ยวหาหญ้าให้กินก่อน มีหญ้าไหมเนี่ย กินไหมเนี่ย ฝากทุกคนกดติดตามหน่อยนะบอกหน่อยบอกทุกคนกดติดตามด้วย นี่ บอกทุกคนกดติดตามด้วยกดติดตามหน่อยพยักหน้าหน่อย นั่นแหละเอากินกินนั่นแหละเอากินเลย วันนี้พาทุกคนมาดูวัวครับเลาะมาดูวัว หลายคนนะอาจจะไม่เคยเห็นนะครับโดยเฉพาะเด็กกรุงเทพเด็กสมัยใหม่เนี่ยจะไม่เห็นวัวเห็นแต่ในรูปเห็นแต่ในภาพ นะครับบางคนนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็น่าจะเคยเห็นนะครับเพราะ เด็กๆหลายคนก็เคยออกต่างจังหวัดนะครับวัวยังหาเห็นยังหาดูได้ตาม พื้นที่ชนบทหลายๆแห่งนะครับ ในรอบปริมณฑลก็ยังมีอยู่นะครับ มันก็จะกินหญ้าเนี่ยฮะทั้งวันแหละครับแล้วก็กินน้ำวัวนี่จะเป็น สัตว์ชนิดหนึ่งที่รักสะอาดนะจะไม่ เกือกตมเกือกโคลนจะไม่เหมือนควาย นะครับ นี่ฮะ พาทุกคนมาชมครับ ดูวัว ราคาก็ประมาณสัก30,000ตัวเนี้ย30,000นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาขายราคาเท่าไหร่แต่คงจะไม่ต่ำกว่า30,000 บาทนะครับวัวหนึ่งตัวนะ นั่นก็คือถ้า ใครผ่านไปผ่านมาแถวไหนก็ตามแต่ถ้าเห็นเกษตรกรเขาเลี้ยงวัวเนี่ย เป็นสิบสิบเป็นฝูงๆเนี่ย แสดงว่าคนนั้นถ้าขายไปเนี่ยมีเงินเป็นหลักเกือบเกือบล้านนะฮะถ้า20ตัวเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนละ นะครับเพราะยิ่งถ้าเป็นวัวตัวเมียเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงหลายตัวมันก็จะออกลูกมาทุกปีนะฮะบางครั้งก็2ตัว3ตัวคลอดมาทีหนึ่งก็ หลายหมื่นนะฮะเป็นหมื่นๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะด้วยนะครับวันนี้พระ ทุกคนนะฮะเลาะมาดูวัวนะครับ <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับ เด็กๆก็นู่นนะฮะ มีวัวอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ ตอนเย็นๆอากาศดีๆลมเย็นๆนะ บรรยากาศดีฮะให้ชมบรรยากาศ สะอาดสะอ้านครับ bye bye ฝากทุกคนกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับน้องวัวบอกคิดถึงครับ บ๊ายบาย